อินซัม Cordyceps เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกดีไซน์ขึ้นเพื่อใช้ในการส่งเสริมสุขภาพของคุณผู้หญิง แล้วก็สมรรถภาพของคุณผู้หญิงครับ ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆ เยอะแยะมากมายทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าซึ่งถูกคัดพิเศษมาจากทิเบตครับ แล้วก็ถั่งเช่านี้เองยังได้รับสมญานามว่าเป็นไวอากราแห่งฮิมาลายาทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายด้วยครับ นอกจากถั่งเช่าแล้วนะครับก็ยังมีตัวของโสมครับ ซึ่งเป็นโสมเกาหลีที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการลดเรื่องของอาการก่อนมีประจำเดือน แล้วก็ลดในเรื่องของอาการวัยทองครับ นอกจากนี้แล้วครับก็ยังมีองค์ประกอบที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพผิวด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากโสมครับ แล้วก็สารสกัดครับที่มาจากเห็ดทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเห็ดหลินจือ ยามาบูชิตาเกะ แล้วก็เห็ดไมตาเกะ แล้วก็ยังอุดมไปด้วยตัวของวิตามิน B ที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพผิวของคุณผู้หญิงครับ